สวัสดีครับดียินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เข้ามาในช่อง AiJoke นะครับผมอ่าสวัสดีต้อนรับทักทายกันด้วยนะครับสำหรับบ่ายนี้นะฮะบ่ายสองโมงนะครับผมเรามาเจอกันนะครับผมในเพราะว่าในช่วงเวลาพิเศษนะครับซึ่งปกติแล้วช่อง AiJoke จะมาขึ้นตอนบ่ายสองนะครับแต่ว่าด้วยหัวใจที่มันฮ้องหานะฮะฮ้องเรียกร้องนะฮะมาจากนะครับผมน้ำย่อยในกระเพาะนะครับก็เลยว่าจะมาทำ live streaming นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มาทักทายกันในยามบ่ายนี้ด้วยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของบ้านนอกของ AiJoke นะครับผมอันนี้คืออยู่นอกบ้านบ้านนอกของเรานะครับอุดมไปด้วยต้นไม้แล้วก็พื้นดินที่แห้งแตกระแหงนะครับเข้ามาแล้วก็จะไปลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันตัวนะครับผมอ่าสำหรับเมนูในเจ้านี้นะฮะโอ้ไม่ใช่ในการในบ่ายนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่สืบเนื่องมาจากตะวานะครับที่เป็นการทำยำข้าวฟืนนะครับเราก็เลยว่าโอ้มันยำไปมาก่อนลำนะฮะมันถูกอกถูกใจนะครับผมก็เลยว่าตอนนี้จะมาทำตำห้องนะฮะจะเป็นตำข้าวฟืนนะเพื่อนๆซึ่งวัตถุดิบในการทำในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาปล้นเลยนะครับก็คือตัวข้าวรามฟืนหรือว่าข้าวแรมฟืนนะครับที่เฮาซื้อมาจากตลาดนัดตะวานะครับผมโอ้โหนี่นะครับผมข้าวรางฟืนข้าวแรมฟืนสีเหลืองนี่ได้มาจากข้าวแรมฟืนที่ทำมาจากแป้งถั่วลันเตานะครับเพื่อนอาจจะมีอยู่สองแป้งนะครับสีขาวมาจากแป้งข้าวเจ้าสีเหลืองมาจากแป้งถั่วลันเตานะครับผมอ่าจะเป็นลักษณะของคล้ายๆกับเต้าหู้ก้อนนะครับและ AiJoke ก็ทำการตัดกันเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแบบนี้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับผมเพื่อนจะได้ง่ายต่อการกินนะครับผมอ้าวนะครับอันนี้คือข้าวลำฟืนนะครับ <coughs> ต่อไปนะฮะ การตำนะครับก็ต้องมีโคกนะฮะแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกนะฮะวันนี้ AiJoke เลือกใช้พริกแดงจินดานะครับเพื่อนๆนี่นะฮะพริกแดงจินดาที่ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะตำกึ่งยำนะฮะเราจะแบบทำให้ตัวพริกเนี่ยแตกละเอียดนักเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนะครับอ่านะครับผมมีพริกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีหอมแดงนะครับหอมแดงซอยไว้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆอ่านะก็ต้องมา ซอยกับหน้างานแล้วผมเดี๋ยวเราก็จะทำเซตไวๆกินกันไวๆนะครับว่าตอนนี้เรามีอาสาสมัครที่มากินร่วมทั้งหมดสามท่านนะฮะแล้วก็ต่อไปนะฮะมีตัวของนี่เลยครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับเพื่อนๆน้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้ปี๊บแต๊ๆเลยนะฮะแห้งกรังเลยนะครับผมน้ำตาลปี๊บอ่าแล้วก็มีน้ำปลานะฮะน้ำปลานะครับผมน้ำน้ำปลาของแท้ตรงตาห้อยหลอดอ่ะบัดใจนะครับวันนี้ใจน้ำปลาไส้ตันศรีราชาจากจังหวัดชลบุรีนะฮะเพื่อนๆอ้าวแล้วก็อาศัยความเค็มนะฮะนัวๆโดยการใส่น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ กลิ่นน้ำปลาร้านี่หอมหอมทะลุขวดนะฮะอืม หอมมากๆเลยนะครับอ่ะต่อไปนะฮะเสริมความมันๆนะฮะครบไป texture มันจะมีนะฮะฮ้องว่าการใส่ถั่วดินนะอ่ะอย่างคือถั่วดินนะฮะถั่วดินก็คือถั่วลิสงนะครับผมอันนี้ผ่านการคั่วมาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะนะฮะเวลาเขากินไปมันจะได้นัวๆนะฮะครบไปตุ๊บๆตับๆในปาก โอ้อู้ไปแล้วก็น้ำลายไหลนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะคลุกคลุกนะครับใส่นี่นะฮะ ผักชีซอยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะอ่าเป็นเมนูที่ทำกันได้ง่ายๆนะครับมีครกหนึ่งอันมีสากหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีตัวเครื่องปรุงที่คล้ายๆกับพวกส้มตำหรือตำส้มนะครับก็สามารถที่จะรังสรรค์เมนูต่างๆอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่เพื่อนๆบอกว่าถ้าผมไม่มีตัวของข้าวรางฟืนผมจะใส่อย่างแตนได้นะฮะใส่เป็นวุ้นเส้นได้นะครับผมใส่เป็นปลาทูน่าก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอะไรอย่างก็แล้วแต่ที่คิดว่าเอามาตำเอามายำแล้วมันจะอร่อยนะครับไอ้โจ๊กนี่คิดถึงไปข้างหน้าเลยครับอาจจะใส่แคนตาลูปหรือว่าอาจจะใส่แตงไทยนะฮะอาจจะถ้าเป็นหน้าแคนตาลูปหรือว่าหน้าแตงไทยเนี่ยเดี๋ยวโจ๊กจะทำให้ดูกันอย่างกำนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับวันนี้ทักทายสิบท่านที่เข้ามานะครับผมเข้ามานะฮะสวัสดีนะครับผมคุณเลสลี่จางนะครับนะครับสวัสดีนะครับนะวันนี้นะฮะเราจะอยู่กับเมนูเพราะว่าเมนูประยุกต์นะครับผมเพราะว่าเมนหลักของเมนูตัวนี้นะฮะมาจากพี่น้องชาวไทยใหญ่นะครับผมฮ้องว่าข้าวแรมฟืนนะครับผมซึ่งเป็นของว่างของคนไทยใหญ่ของคนชนเผ่านะครับบอกว่าจะเป็น เผ่าจีนฮ่อนะฮะลาหูนะครับผมลีซอนะครับผมมงก็จะรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่าทำมาจากแป้งถั่วถั่วลันเตานะครับผมสีเหลืองนี่ทำมาจากแป้งถั่วลันเตาสีขาวนี่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้านะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเอาไปทอดกินกันนะฮะแล้วก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มไก่นะฮะแต่วันนี้ไอ้โจ๊กขอซื้อมันมาแบบตัวแบบนี้เลยนะฮะนี่ไอ้โจ๊กจะเอามาทำเป็นตำข้าวแรมฟืนนะครับอ่าเดี๋ยวต้องขอปรับกล้องหน่อยนะครับสวัสดีครับเทพบุตรของฉันนะครับสวัสดีทักทายพี่เลสลี่จางด้วยนะครับผมอ่ะเราจะเริ่มทำกันแล้วนะครับผมอันดับแรกนะฮะเราจะใส่น้ำปลานะครับผมเข้าไปนะฮะเกือบหนึ่งช้อนชาเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อน อ่าใส่น้ำปลาเข้าไปนะครับเกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะนี่ทำไมต้องใส่แค่เกือบหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสริมความนัวความเค็มด้วยน้ำปลาร้านะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับใส่เข้าไปเลยจ้านะฮะ อ้าวน้ำปลาร้าน้ำปลาร้านี่สักประมาณหนึ่งช้อนชาปอนะครับกระเดียว น้ำปลาร้าเนี่ยมันจะไปเพื่อเพราะว่าแย่งซีนความอร่อยของตัวนี้นะฮะของตัวข้าวแรมฟืนนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่าน้องอ่ะโดดเด่นเกินหน้าเกินตาข้าวแรมฟืนแล้วข้าวแรมฟืนเขาจะเป็นด้อยเลยนะครับอ้าวนะฮะทีนี้นะฮะพอเราได้น้ำปลาร้าอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะใส่นี่เลยนะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บใส่เข้าไปเลยครับนี่นะฮะ จะได้มีความเค็มๆหวานๆนะฮะเพราะสมัยนี้ประเภทยำประเภทตำของคนไทยเนี่ยชอบที่เค็มๆหวานๆแล้วก็เผ็ดๆนะครับ มาคลุกเคล้านะฮะคลุกเคล้าให้ตัวของอ่าน้ำตาลนี่ละลายนะเพื่อนๆนะต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าน้ำตาลปี๊บเขานี่มันเป็นก้อนแข็งมากเลยนะครับ อากาศมันเย็นหนึ่งแล้วก็สองก็คือว่ามันใช้เวลานานในการทำนะครับในการเก็บรักษานะครับอันนี้เก็บไว้ในตัวของตู้เย็นนะฮะนี่ขอครึ่งหน่อยนะเพื่อนๆนี่นะครับพยายามทำให้ตัวของน้ำตาลปี๊บเราที่ละลายนะครับ คลึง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 ไปนะครับสวัสดีทักทายสิบแปดท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับผมข้างบนนี้จะมีจุดสามจุดนะครับเพื่อนๆกดไลค์ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะถ้ามันยากเกินไปนะฮะเคาะหน้าจอป๊อกป๊อกสองครั้งนะครับที่หน้าจอนะครับจะเป็นการให้กำลังใจหรือว่า Big Thanks นะฮะสำหรับช่องที่ทำสตรีมมิ่งนะฮะสวัสดีทักทายเพื่อนใหม่ของเรานะครับอ้าวสวัสดีครับไอ้ประทีปครับผมสวัสดีครับนะฮะอ่ากำลังเดินทางครับผมอ่าเดินทางปลอดภัยนะครับพี่ประทีปอ้าวเดี๋ยววันนี้ไอ้โจ๊กจะตำนะครับผมข้าวแรมฟืนให้เพื่อนๆรับประทานนะครับอ่าตอนนี้กำลังทำน้ำตัวน้ำเค็มๆอยู่นะครับซึ่งน้ำประกอบไปด้วยน้ำปลาน้ำปลาร้าแล้วก็ตัวของน้ำตาลปี๊บนะครับอ่าเดินทางสวัสดิภาพนะครับพี่จะเดินทางไปทางไหนครับจะไปที่ไหนนะครับ อ้าวต่อไปนะครับผมละลายเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่พริกแดงจินดาของเราที่หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะครับถ้าใครชอบเผ็ดๆนะฮะไอ้โจ๊กแนะนำให้ตำก่อนแล้วค่อยไปทำน้ำยำทีหลังนะครับโชะนะครับใส่ไปเลยจ้ะนะฮะแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับเพื่อน นะครับคลุกเคล้าคลุกเคล้ากันเข้าไปนะฮะ นี่นะครับอ้าวหลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใส่นี่เลยนะฮะหอมแดงซอยครับเพื่อนเนี่ยฮะแชรอทนะฮะ ภาษาอังกฤษเรียกแชรอทนะฮะแต่บ้านเราเรียกว่าหอมแดงซอยนะครับผมใส่หอมแดงเข้าไปเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเหลืออีกส่วนหนึ่งเอาไว้ตกแต่งจานนะครับเพื่อน นะครับโอ้โหคลุกเคล้าแล้วนะฮะฟรึบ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 นะครับอ้าวนะฮะ เอาแล้วนะจ๊ะนะฮะต่อไปนะครับผมเราก็จะใส่ขอโทษนะครับมะนาวนะครับมะนาวนะครับวันนี้มะนาวเราเขียวแป๊ดเลยนะฮะมะนาวนี่ปลูกมาแล้วใช้บัตตันนะครับต้องไปเก็บมาใหม่นะครับเลยสีเขียวๆแบบนี้นะฮะอ้าวลืมเอาเขียงมานะครับเอาตรงนี้ก่อนละกันนะฮะ เดี๋ยวนิ้วอาจจะหายไปได้นะครับเพื่อนๆโชว์ อ่าบอกเลยว่าสูตรนี้อร่อยมากนะฮะ แล้วก็สูตรนี้มันมีนะครับผมมันมีในวิกิพีเดียมันมีใน Google นะครับผม จะไปหาวิธีทำหาสูตรจาก Google จากวิกิวิกิพีเดียนี่จะมามีนะครับ อ่าอันนี้เป็นสูตรที่ไอ้โจ๊กคิดค้นขึ้นมาเองนะครับผมอ่ากินก็ได้ตายก็ดีนะครับเขาว่านะครับอ่านะฮะบีบน้ำมะนาวเข้าไปนะครับโชว์แบบนี้นะฮะ มะนาวสีเขียวๆนี่หอมมากเลยนะฮะ อ้าวทักทายนะครับอ่านะครับไปเชียร์บอลที่กรุงเทพอ๋อ เชียร์บอลไทยใช่ไหมครับพรุ่งนี้นะครับสองทุ่มนะครับโอ้ฝากเชียร์ด้วยนะครับผมอ่าเราต้องชนะเขานะฮะอย่างน้อยหนึ่งลูกขึ้นไปนะฮะเราถึงจะเข้ารอบนะครับผมเพราะว่าเขาทำสองหนึ่งนะฮะเราต้องทำให้มันได้อ่าสักสองประตูนะครับผมสองศูนย์นี่สบายอุราของเราเลยนะครับฝากเชียร์บอลด้วยนะครับผมอ่าเป็นแฟนบอลไทยนะครับยินดีต้อนรับแฟนบอลไทย อ้าวนะฮะเดี๋ยวก็จะขอทำตำนะฮะ ตำข้าวแรมฟืนนะเป็นกำลังใจนะฮะให้กับกองเชียร์ทีมชาติไทยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยนะฮะให้สู้ๆกันนะฮะผมบอกเลยว่าแมตช์นี้นะฮะอยู่ในบ้านเฮานี่เล่นแบบสบายอุราแน่นอนเพราะว่าทีมเชียร์เฮานี่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอันตรัสนะฮะหรือว่ากลุ่มอ่า ไทยแลนด์ฮาร์ดคอร์เนี่ยเชียร์กันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชมากเลยนะครับผมอ้าวนะครับต่อไปนะครับผมเราก็จะเอาตัวของนี่นะครับข้าวแรมฟืนของเราเนี่ยครับใส่เข้าไปในครกนะครับอ่านี่นะครับ เอ๊ะพรุ่งนี้นี่ที่เตะที่บุรีรัมย์ใช่ไหมนะครับถ้าเข้าใจถูกก็คือว่าพรุ่งนี้จะเตะกับที่บุรีรัมย์แล้วก็อ่ามันหรือว่าสนามสนามราชมังคลานะครับ แต่ถ้าใครบัสะดวกเดินทางไปดูนะครับกดช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีนะฮะ ก็เข้าไปเชียร์กันสดๆได้นะครับผมแต่จะขาดอยู่อย่างเดียวนะฮะขาดอรรถรสในการรับชมนี่นะฮะเพราะว่าถ้าเป็นในสนามเนี่ยมันจะคึกคืนและคึกคักมากเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการเชียร์ทีมชาติไทยนะไทยแลนด์ปูนปูนนะครับผม นี่นะครับผม โจนาธานเข็มดีนะฮะอันนี้คืออ่าเพื่อนว่าไอ้ก็นักฟุตบอลที่ไอ้โจ๊กโปรดปรานนะฮะนี่นะครับผมต่อไปนะฮะเราก็จะเอาถั่วนะฮะถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงคั่วนะฮะใส่เข้าไปนะครับ รึบเข้าไปนะครับผมเพื่อนการจะจวนเขากินตัว คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันแบบนี้นะเพื่อนๆแล้วก็ใส่นะครับผมใบผักชีนะฮะ เข้าไปนะครับเพื่อนๆโชะแน่นะฮะ โอ้โห พูดไปน้ำลายก็ไหลนะครับอ้าวเสิร์ฟลงจานครับผมอ้าวจะเสิร์ฟให้อันคุณประทีปก่อนเลยนะครับผม กองเชียร์ทีมชาติไทยเลยนะฮะเนี่ยอ่านะฮะเชียร์บอลเชียร์บอลนะฮะ จิบเบียร์เชียร์บอล ถูกต้องแล้ว นี่เลยนะครับผมหน้าตาของตำนะผมตำข้าวแรมฟืนนะครับเพื่อนๆนี่ฮะบอกเลยว่าหน้าตานี่จะดีมากๆเลยนะครับถ้าเรามีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับเราก็จะใส่หอมแดงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อนๆชูปแบบนี้นะฮะอ่าใส่เข้าไปแล้วนะฮะมีถั่วลิสงที่เหลือเราก็ใส่ไปอีกนะครับอ๋อแล้วก็ใส่ตัวของ ผักชีเข้าไปเพิ่มเติมแบบนี้นะฮะ เก็บของนะฮะเก็บของหน้างานก่อนนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตำข้าวแรมฟืนนะฮะสูตรนี้ไม่ต้องไปหาในวิกิพีเดียนะครับไม่ต้องหาใน Google นะฮะสูตรนี้อยู่ที่ช่องอ้ายโจ๊กอยู่ช่องเดียวนะฮะจดลิขสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่นะครับเสิร์ฟเพื่อกับเพื่อนๆนะครับเสิร์ฟเพื่อกับคุณเลสลี่จางนะฮะเสิร์ฟให้กับคุณประทีปนะฮะกองเชียร์ทีมชาติไทยของเรานะฮะอ่าแล้วพรุ่งนี้นะเรามีนัดกันนะครับสำหรับคนที่เป็นของว่า คอบอลนะฮะคอบอลพรุ่งนี้สองทุ่มไทยรัฐทีวีนะครับถ้าไม่สะดวกจะเดินทางไปนะฮะแต่ว่าถ้าว่าอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศแต่ไอ้โจ๊กขอเช็คก่อนนะว่าเตะกันที่สนามฟุตบอลแห่งใดนะครับแต่ยินเราเราว่าน่าจะเป็นสนามบุรีรัมย์นะฮะหรือว่ามันแน่ใจหรือจะเป็นราชมังคลานะเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปก่อนครับอ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับอ่าขอชิมสักช้อนหนึ่งนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวไอ้โจ๊กขอเป็นร่างทรงนะฮะสำหรับคุณณัฐพลนะฮะอ่าคุณณัฐพลเข้ามาแล้วนะครับนารูโตะปึ๊บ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 อ่าตอนนี้ไอ้โจ๊กได้เป็นคุณณัฐพลแล้วนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเพื่อนๆนะฮะเป็นตัวแทนชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผมแต่เอ๊ะบอกก่อนเลยว่าถ้าเราชิมเนี่ยเราจะต้องเข้าข้างตัวเองนะครับขออัญเชิญนะฮะน้องแอนของเรานะครับมาชิมนะฮะเพราะว่าน้องแอนอยู่หลังเลนนะฮะพี่แอนครับขอมาชิมแทนคุณณัฐพลแล้วก็บอกตามความเป็นจริงนะพี่แอนต้องบอกความเป็นจริงนะพี่แอน
สวัสดีค่ะ จะเป็นเป็นตัวแทนของทุกทุกท่านเลยนะคะ จะมาชิมตำข้าวแรมฟืนของอ้ายโจ๊กนะคะ
อ่า
เราเราต้องตักทุกสิ่งอย่างให้อยู่ในช้อนเดียวกันนะคะข้าวแรมฟืนพริกถั่วหอมแดงผักชีนะคะ แล้วเราก็เอ่อเอาน้ำใส่ไปเล็กน้อยน้ำน้ำต่ำนี่นะคะ เราใส่ข้าวแรมฟืนเห็นนักเห็นน้อยนี่มันจะได้ texture ในการกัดนะคะ น้ำลายก็ปุน้ำลายก็ไหล อืมกลิ่นนี่ใช้ได้เนอะกินน่ะ
กินเจ้ากินลักกะแลอ่ะ
เออ <laughs> กลิ่นเปรี้ยว กลิ่นเปรี้ยวเจ้าของคนตำ อืม
อีกครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ยังบอกหูรส ขอแหมกำนะคะขอแหมกำอืม ตักทุกสิ่งอย่างเข้าไปมีพริกตัว อืม อืม เป็นตัวแทนของทุกๆคนเลยนะคะ อืม อร่อยค่ะอร่อยเลยใครที่ชอบความแซ่บ เผ็ด เปรี้ยว บหวาน แซ่บ กำลังดีเลยอืม แหมกำก็ได้นี่ อืม อืม อร่อยเลย
อ้าว
อืม
เปิ้ลเฮือชิมนิดเดียวตักไปสามคำนะฮะโอ้โห
อร่อยจริงอืมอืม
น่านะฮะโอ้ยน่าเกลียดมากเลยนะครับพี่แอนครับผมอ่านะครับผมอ่ะไลฟ์นี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณณัฐพลนะครับผมคุณประทีปนะครับผมแล้วก็ไอเลสลี่จานะครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะฮะผมและและพรุ่งนี้เรามีนัดกันสองทุ่มนะฮะสำหรับอ่าการเชียร์ฟุตบอลไทยนะฮะไทยแลนด์ปูนปูนพรุ่งนี้นะฮะระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามอ่านะฮะต้องบอกเลยว่าเข้มข้นมากเพราะว่าเราแพ้ไม่ได้นะฮะเสมอก็ไม่ได้เพราะถ้าเสมอเราไปเตะจุดโทษอีกนะฮะโอ้ยเสียวไส้เสียวไส้ขอพรุ่งนี้เนี่ยขอเน่งๆสักสามลูกสามศูนย์ไปเลยนะฮะ
จ้ะ อ่าเราต้องชนะอย่างเดียวอืม
ครับผมนะต้องขอฝากนะครับแรงเชียร์ไปกับกองเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับฝากแรงเชียร์นี้ไปกับพี่ประทีปนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับบ่ายนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พบกันใหม่ในรอบรันเวย์หน้ารอบ live stream หน้านะครับสำหรับตอนนี้ต้องขอ say คำว่าบ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขออนุญาตกินตำข้าวแรมฟืนอ้ายโจ๊กก่อนนะคะ โอ้ย มันแซ่บ